สวัสดีค่ะ ใบสาบเสือนะคะ ที่เราเก็บไว้นะคะ เราจะต้มนะคะ ที่ช้ำๆนี้ไม่เป็นไรนะคะ ที่เราเก็บมาค้างคืนไว้ แล้วเราก็ใส่ต้มนะคะ ยาฆ่าพยาธิค่ะ ยาฆ่าพยาธิ ยาโบราณนะคะ เติมน้ำตาม เติมน้ำหนึ่งแก้วนะคะ หนึ่งแก้ว แก้วที่สอง อีกแก้วหนึ่งค่ะ ไม่ต้องกินเยอะนะคะ กินก่อนอาหารนะคะ กินก่อนอาหาร กินช่วงท้องว่างนะคะ สักแก้วหนึ่ง ก็พอนะคะ แล้วแต่กำลังคนกินได้นะคะ แล้วแต่ธาตุแต่ละคนกินได้แก้วสองแก้วไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ ปิดฝาด้วย ต้มแล้วค่ะ สักพักหนึ่งเดือดสักพักหนึ่งก็ เป็นการใช้ได้นะคะ อันนี้เราเติมกระเทียมเข้าไปนะคะ พริกไทยไม่ได้ใส่ค่ะ พริกไทยไม่มีค่ะ แล้วแต่ใจชอบนะคะ รอให้เดือด ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ต้มน้ำสาบเสือนะคะ ใบสาบเสือต้มฆ่าพยาธินะคะ ใครมีพยาธิเยอะ ใครมีปรสิตเยอะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ต้มให้เข้มข้นกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบเข้มข้นก็ประมาณนี้นะคะ อุ้ยชา เป็นชาใบสาบเสืออย่างดีเลยค่ะ ชาใบสาบเสือนะคะ กินฆ่าพยาธินะคะ ต้องกินอุ่นๆนะคะ อุ่นๆก็กินได้แล้วค่ะ ลองดูนะคะ พยาธิตายเรียบเลยค่ะ หนึ่งอาทิตย์อย่างน้อยกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทุกวันวันละนิดวันละนิดวันละแก้ววันละเป๊กค่ะ ช่วงท้องว่างนะคะ หรือไม่ก็กินก่อนอาหารนะคะ ก่อนอาหาร เช้าเที่ยงเย็นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความสะดวกแต่ละคนนะคะ สำหรับวันนี้เอามาฝากแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ